อ่า
อะไรวะสองคนวะเนี่ยโอเค
ถ้ามีสามนี่กูกรี๊ดเลยครับพี่
มีสาม อาจจะมีในรถอีกประมาณสองสามคน
กดเริ่มเกมมาสองมึงมายืนสามนี่ร้องไห้
เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับตอนนี้อยู่ใน Cry of Fear นะ chapter ที่เก้า Where is Simon นะครับแล้ว chapter หนึ่งอยู่ไหนวะ
Simon อยู่ไหน ไม่รู้ครับมาถึงก็
จับ
chapter เก้าเลยโหชิบหาย
มาถึง chapter หนึ่งเลยอะเอาเก้านี่หว่าพูดผิดโทษ ตอนนี้เราอยู่กับคุณกายหูฟู Channel นั่นเองนะครับผมตอนนี้
โอ้ยพี่เอ้ย <laughs> ไม่เคยเรียกชื่อ channel กูได้ถูกต้อง น้ำตาจะไหล
ถูกถูกต้องนี่คือทำให้เป็นหมันใช่ไหมไอ้นั่นถูกตอน
โหพี่แม่งไม่เกี่ยวไอ้ไซลิงเจอร์
อ้าว เก็บอะไรวะ
เก็บแล้วเก็บแล้วเข็มฉีดยาพี่
เก็บเชี่ย หาของเก็บมาเนี่ยหาของฟาร์มไม่เอาแม่งน่ากลัวนำนี่นำ
นำนี่เปียกเลยนะนั่นน้ำ
เปะ นะ
magazine
ไอ้ เก็บไม่ทัน หาก่อนแต่ก็ไม่อยากนำทำยังไงดี เฮ้ย magazine หรือเปล่าอ่า magazine
อ้าว โอ้
ครับหาอีกครับ
เฮ้ยแม่งโอ้
เฮ้ย magazine อ้าวไม่มี
พี่เอกแม่งวิ่งเก็บเลยผมก็เจอเอาไงอะ
บ้านหลังนี้ต้องของกูโอ้โหหรือเปล่าเอาไม่มีตรงนู้นเหรอ
เฮ้ย มีปะวะมีปะวะ
อ่าไม่มีเสียใจด้วยคำน้อง
ใครบอกไม่มีมีเข็มฉีดยาอีกอันมาเก็บเร็วผมแบ่งพี่
อ๋อ อ้าว
เห็นเปล่ารู้จักเสียสละโลกเราจะน่าอยู่ขึ้นนี่ ไงวะ
โอ้โหเขามีอุดมการณ์
เฮ้ย magazine magazine โอ๊ยชิบหายเก็บเก็บไม่ เก็บไม่ได้ของเต็ม
สามแม็กแล้วว่ะโอ้เป็นไงอ่ะเจ้มจน
ผมก็สาม
อ้าว
อ้าว disconnect อีกแล้วอีก
หลุดหลุดปะ อีกแล้วอ่าเข้าใหม่เข้าใหม่
คุย
อ่า เฮ้ย
แย่เฮ้ย
อ่า
อ้าว อะไรอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวตั้ง quick shot ก่อนนี่ quick slot
ผมหลุดไปแป๊บเดียวพี่แม่งแย่งว่ะ
นะครับ ก็กลัวมันหายไงกลัววางไว้แล้วมันหายอะไรเงี้ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้
นี่อะไร
มันว่ายังไงเอาเข็มฉีดยา เอาเก็บไม่ได้วะ
ผมไม่กล้าออกไปเข็มฉีดยาเหมือนจะพกได้คนละเข็มมั้งพี่
เอาคนละเข็มเหรอ
อืม
คนละเข็มในมหาสมุทร ทำไมไม่กล้าออกไปอะกาย
นั่นงมนั่นนั่นงมเข็ม อ่ะออกแล้วอ่ะ
กาย
ไรขนลุกอย่าเรียกเฮ้ยพี่พี่
กาย ไหนไหนไหนกูหาก่อน
พี่ข้างหลัง เฮ้ยขอปืนขอปืนขอปืนแล้วได้ปืนได้ปืนแล้วได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว
จัดการด้วยจัดการ ไหนไหนอะเมื่อกี้อะไร
ทางนู้นทางรถตรงรถผมเห็นอะไรไม่รู้ดุกดิกนี่
ใช่เปล่าข่าวโคมลอยเปล่า
นะนะนั่นโอ้ใช่แล้วใช่แล้วพี่ดู
โอ้โห
อย่าเพิ่งกด reload อย่าเพิ่งกด
อุ้ย
reload เกมนี้แม่ง reload reload เป็น
เร็ว
mag ผมจำได้
reload เป็นแม็กด้วย
พี่โอ้โหโอ้โหตรงนู้นพี่
โอ้โหโอ้โหสามสามกายโอ้ยมันตามพี่ตามพี่
ชิบหาย
โอ้สี่เลยเหรอสี่เลยเหรอ อุ้ยกระสุนหมด
ผม reload อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเก็บมาแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวชิบหายกระสุนหมด
อ้าวหมดเกลี้ยงเลยเหรอ
ยังยังเลยแม็กเลยแม็ก
ทำไมมันเหมือนมีอะไรหล่นอยู่โอ้โหแม่งห้าศพ โอ้ my god
ทำไมพวกแม่งเขาเขาต้องถือค้อนด้วยครับพี่
เป็นพวกแบบชอบไม่สบอารมณ์ไงแต่ชอบ
อ้าวนี่ไงนั่นมันมองค้อนเก็บแม็กแล้วเป็นการหลอกให้เล่นมุกแล้วก็เก็บกระสุน
น้ำหมอกคอ โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยใครเนี่ยเดี๋ยวเสียงอะไรวะ
พี่ยิงผมเปล่า
ไม่ได้ยิง
เฮ้ยเสียงอะไรไม่รู้ตัวอะไรพ่นพ่นมา
เสียงอะไรแปะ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 เมื่อกี้วะ อ้าว
อ้าว
เอ้ย
เจอเจอ
อะไร
Simon
ไหน Simon วะ
ผมก็ไม่รู้พี่แต่เลือดมันขึ้นสรุป
เฮ้ยเห็นยัง
Simon เป็นบอสว่ะ
เอาไอชิบหายข้างหลังหรือเปล่าไม่มีข้างหลังไม่มี
ถอยก่อน เฮ้ยเฮ้ยอะไรทำไมผมเดินไม่ได้ไอสัตว์ติดเสาไฟตกใจหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เปลี่ยนเป็นไรเฟิลก่อน
แป๊บนึงพี่ผมเอาปืนนี่ก่อนใจเย็นใจเย็น
มันหน้า หน้าเทาอ่ะ
ไปเออหน้าเทาเลยอะ หน้าเทานี้ถ้าพูดกับผู้หญิงนี่หยาบนั่นหน้าเอา
หน้า หน้า
เอ๊ะ มาแล้วมาแล้ว
มัวแต่เล่นมุก
โอ้ยมาเต็มเลยอะโอ้ยอะไรอะไรใครถือเลื่อยใครถือเลื่อยใคร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
กายอย่าทิ้งพี่โอ้โห
พี่ผมตายด้วยความเร็วแสง
เป็นยังไง เป็นยังไง
พี่ฆ่ามันได้เหรอ
มันเออเดี๋ยวมันช่วยกายได้เหรอวะเอาช่วยได้นี่ว่าปั๊มหัวใจเว้ย
อุ้ย เย็ดเด้
ปั๊มหัวใจแล้วเว้ยมันเหมือนทำอะไรสักอย่างมันเหมือนก้มไปมวยโคกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยณจุดจุดนี้
เสียงแม่งอะไรแปะๆวะ
นั่นไงเตียงอ่ะผีเตียงผีเตียง
โอ๊ย ไหนพี่
พี่พี่จำได้แล้วมันเป็นผีเตียงมันพ่นน้ำลายใส่หน้า
มันลดเลือดเราปะ
รถรถรถ
สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเราฆ่าไงอีเหี้ยบินหาพ่อมึงเหรอพ่อไม่กระสือไอ้สัตว์
โอ้โหอุ้ยมันมาหาเว้ย
มึงไอ้เหี้ยมัน
ไม่มีส่วนบุญ
มันมันจะมันจะต้องล่อต้องล่อต้องล่อ
โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ซ้ายขวาหน้าหลังอื้อ
ไอ้กระสุนหมดว่ะ
ล่วงไอ้เหี้ยล่วงมึงอื้อเหยียบเหยียบเหยียบ
โอ้โหเต็มต้นจริงๆนะจังหวะนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
มันมีอีกอันนึงอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ดีต้องเอาไว้สล็อตสามโอเค
นี่ก็นั่งเรียงสล็อตกูจะโดนถุยน้ำลายตายอยู่แล้วเนี่ย เอามันหนีมันหน
เฮ้ยมันี
มันกลัว
มันไปแล้วอ่ะ
พี่มันล่อเราเปล่าวะโอ้มันเยอะเนี่ย
อืม อืม
ไอสัตว์
อืม
อาจารย์จะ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 อ่าเหย็ดแม่มึง ไงวะไอสัตว์เจอ Heartrocker กู
จะหนีไปไหนเนี่ยมานี่ ไหนซิมมอนอยู่ไหนอะ
พี่ผม ดูหลังฮะ
เอ้ย เอากระสุนหมด
อ้าวนี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยโอ้ย ป้าป้าป้า
ป้าป้าป้ามาทำไม มาทำไมอีดอก
อุ้ยอุ้ย
กระสุน
อะไรมันดังอื้ออื้ออุ้ย
อะไร อะไรอะไรเอ้า
เฮ้ย Simon Simon
พี่ผมหลับอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยว เฮ้ยพี่โดน Simon ยิงว่ะ
ปั๊มหัวใจออกมา
เฮ้ย
เอาออกมาพิสูจน์โอเคไอ้เหี้ย Simon มันยิง
ระวังเฮ้ย Simon อยู่อุ้ย Simon
ไอ้เหี้ยเพิ่งตื่นยิง
ซัมมอน
ยิงหาพ่อมึง
ซัมมอนเอาซัมมอนอะไร Simon โดราเอมอน
ป่วยอะไร Simon อยู่ห่างไว้พี่มันมันลูกซองชิบหายกระสุนผมหมด
เฮ้ยมันมัน
ไปเติมเลือดก่อนนะถอยถอยถอยเติมเลือดถอยเติมเลือด
ยิงกระจายเลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเติมแป๊บนึง อ่า
แป๊บนึงอ่ะหามุมเติมเลือดหามุมเติมเลือดอันไหนวะเลือดกูอยู่ไหนโอเคคอมไบ เอ้ยใช้กดใช้ยังไงพี่
ยิงละ อะไรนักหนาอ้าอ้าอ้า
พี่แป๊บกดใช้ยังไงวะอ๋อ
อ้าโอ้ยหมดมันใช้มันกด equip แล้วกด
โอเค อ้าว เย็ดเค นายตำรวจเอก
เป็นไงเล่า เป็นไงเล่า
โอ้โห ตบหน้าแสดงความยินดี <laughs> หน้าแม่งอย่างไรเดียงสา
เลือดพี่แม่งเหลืออยู่หนึ่งเซนน่ะ
โอ้ยพี่ไม่มีไซริงเจอร์แล้วเหรอ
ไม่มีแล้วใช้หมดแล้ว
พี่ตรงมันมีมันมีให้เก็บอีกอันนึงไงที่อยู่ตรงนี้อ่ะที่เมื่อกี้เราไม่ได้เก็บกันอ่ะ
ไอ้ตรง อ๋อโอเค
เห็นไหมความจำดีผมนี่กิน ดี เอส เอ ทุกวัน
ดี เอฟ เอ นี่อะไรวะ
น้ำมันตับแปล แง่โอ้โห ถึงกระสุนผมจะหมด
ใช้ได้
ผมก็ยังมีประโยชน์
ขอสดแป๊บนึงฉีด
ปืนไม่เหลือกระสุนเลยว่ะพี่
ไม่เหลือเหมือนกันมา
ต้องเป็นจีจ้าแล้วจังหวะนี้และไอสัตว์ Simon แม่งสรุปนึกว่าให้มาช่วย เฮ้ยนั่นมันของนี่มันของนี่มัน
ไหน
magazine มองหน้าไหม
ขโมยของเหรอ
พี่ผมเห็นของข้างบ้านของข้างบ้าน อ้าวไม่ใช่แสงสะท้อนเฉยๆ
อุ้ย พี่ไปดูในบ้านอุ้ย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 
อะไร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 
เฮ้ย เฮ้ยเด็กมันพุ่งมาพี่เมื่อกี้ใช่เด็กวันเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
อะไร ไม่รู้พี่ผมมองไม่ทันนี่เหรอ
เออเนี่ยมันคืออะไรไม่รู้เมื่อกี้อยู่ดีมันพุ่งใส่เฉยเลย
เป็นญาติแล้วพี่ฆ่ามันยังไงวะ
ไม่ไม่ได้ฆ่ามันตายหาเอง
เอ้า
เอาประตูติด เฮ้ยเดี๋ยวได้กระสุนแล้วนี่มา
ประตูประตูนี้แน่เลย
reload แป๊บนึง
โหยน่ากลัว
พร้อมที่จะ พร้อมที่จะไปต่อหรือยังครับ
เปิดเลยครับ
เฮ้ย
อืมไอ้ยา ไอ้ยาผมต้องหลุดแน่เลย
ต้องหลุดอีกแน่เลย อ้าวไม่หลุดไหม
เฮ้ยเฮ้ยไม่หลุดเย็ดเด้ Amazing in Thailand โอ้ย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 
มันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
แล้วไปไงอ่ะกระโดดข้ามรถเหรอ
เดินข้างๆก็ได้
อ๋อ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างๆ ตี
เอ้ยเฮียเฮีย เฮียกูกรีดเลย
เฮ้ย ไอ้นี่อะไรกระสุนเอากล็อก อ้าว
แม่ดูคลิปแม่ต้องหาว่าเป็นตุ๊ดแน่เลย
อยู่ดีๆมีกล็อก
เปิดน้ำดินั่นมันก็โอ้ยกระสุน
เฮ้ย อ้าว
เฮ้ยนี่มันปืนกล็อกพี่ แล้วพี่มีกระสุนกล็อกใช่ปะ
ฮะ ไม่ไม่เป็นมีเป็นปืนเลยแหละ
อ๋อถ้างั้นก็ไม่ต้องเอาครับ
เออ ก็ดีแล้วอุ้ย
เฮ้ย ใครถุยน้ำลาย
ใครมันถุยใส่วะ
กูมีกล็อกในสัตว์ เฮ้ยโหเตียงลอยอย่างสูง
อุ้ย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 โอ้โหโอ้โหเอ้ยเอาละเอาละ เอาละ โอ้ยมันเอาค้อนทุบพี่ว่ะพี่ไม่มีอะไรไปสู้มันแน่
เตียงพี่เอกหนีลงมา
วนวน วนโอ้โหทั้งตรงทั้งเตียง มีหมดเลย
เตียงผมก็เก็บมาแล้วไอสัตว์นี่ใหม่แล้วมาทำไมให้ไอบ้านนาเล่านนน้องไม่ต้องกลับคืนมาได้ไหมมึงอย่าโยกหลบดิ เตียงอยู่สูงนี่มึงเสียเปรียบ
เตียง
มึงเสียเปรียบแน่นอนกูพูดเลยมึงร้อยโอ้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 ย
มันยิงไม่ตายวะอุ้ย อยู่สูงเสียเปรียบแม่งรีบลงมาเลย
เออไอสัตว์คุยอะไรเหยียบแม่งเลยเออเออนี่นั่งในเตียงพี่พี่ไปไหนวะ
ลงมาเลยอ่ะ ใส่กล็อกแป๊บ
กระสุนเหลือน้อยมากเลย ผมมั่นใจตรงหลังรถต้องมีกระสุนด้วยไม่มีควยเลยไอ้สัตว์
บนนี้ต้องอ่านี่อะไรครับ
อ้าวเรียกบ้างเรียกบ้างเจอของเรียกบ้างนายพล อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอะไร
เฮ้ย
โอ้ยเตียงเตียงสองเตียงอยู่บนหัว
ไหนไหนไหน
มันตุยน้ำลายแล้ว ไอ้ยา
เตียงสองเตียงเหรอ
อ้าวพี่บวกก็ไม่บอก
สองเตียงเหรอ
ผมวิ่งไปถึง
สองเตียง เอ้ย
อ้าวถอยตัดถอยหาพ่อมึง
เอ้ย
เย็ดแค่ผมเป้ายังไม่
เป็นไงเล่า
เป้ายังไม่ทันจะซูมเลยพี่ยิงตายหมดแล้วโหดจังวะ
ปรับ ปรับปื้มไหมล่ะ
สุดยอดเลยครับนายพลครับผม ด้วยเพื่อเป็นการตอบแทนพี่ผมจะหากระสุนเจอแล้วก็จะเก็บมันอย่างนี้เยี่ยม
โอ้
มาสู้นะ
ตีหน้าเลย
สู้ รอบนี้สู้ รอบนี้สู้แล้วพูดเลย ผมได้กระสุนนี่มากระสุนลูกซอง
เฮ้ยเดี๋ยว โอเคเอากล็อกมายืนถือก่อนอุ้ยอุ้ยเด็ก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 
ไหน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 ้
เอ ย
อุ้ยไอ้เจ็ดแม่มึง
เด็กเอายิงยิง
เอ้าชิบหายยังยังไม่ยังไม่
เอา
reload เดี๋ยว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 ยังไม่
แต่ยิงก็ดังแก๊ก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 เลย
ลืม reload
ไอ้ที่ไหน
เด็กแบบนี้เมื่อกี้ที่พุ่งมา
เดี๋ยวเติมเลือดแป๊บนึง เติมเลือดแป๊บ โอเค
กระสุนไอ้ไซลิงไซลิงไซลิง อ้าว
อ่าใส่ลิงอ้าว
ผมไม่มีผมจะบอกผมจะเก็บนะผมเรียกให้พี่ดูเฉยๆ
อ้าวแล้วไม่ ไม่ทันแล้วอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
เอาเล่นเล่น
เจ็ดพอมึงอ้าวชิบหายไม่ตาย
อ๋ออีกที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 อ๋อ
เออไม่สำเร็จแล้วอ้าวมึงสู้มึงเออ
อ่าตีเอ้ย
เออ เย็ดผม เอายืนเชียร์เลย ไม่คิดจะช่วยกูเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้พี่เอก
มีเอ้ยเดี๋ยวมีอะไรอยู่หลังพุ่มไม้
พี่เป็ดวัดสุทัศน์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไททันไททันไททัน
ไอ้ เซเดมาเจจากี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จิจ้า
เดี๋ยวไอ้เรื่องก่อนตัวเนี้ยอุ้ยโอ้โห
มาไอ้เหี้ยนี่มึงเอาอ่ะเย็ดพม
เฮ้ยเฮ้ยไหวเหรอไหวเหรอ
ไม่ไหวไม่ไหวแน่ๆ ไม่ไหวแล้วถอยก่อน
เอ้ย
reload reload
เอ้ย เอ้ย
cover me
เอ้ย
เออ
ยิงไข่ไม่ยิงไข่
เออยิงไข่ด้วยยิงไข่มึงเจ็บดิไอ้สัตว์
ยิงไข่น่าจะ
อ้าวยิงไข่
อ่าไม่ได้ซุดเลย
ไงสัตว์เจ็บไข่สินะมึงอ่ะ ดูท่าสุดนี่รู้เลยว่าปวดมาก คนอะไรโดน
ไข่กำเริบ
ยิงอะไรไม่ยิงยิงไข่กูไอ้สัตว์
โดนไข่แค่ข้างเดียวอ่ะแม่งยังเจ็บ
ทำไม ทำไมโดนข้างเดียว
อ้าวไม่ใช่มุกคือแบบโดนข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมนึกว่าเล่นมุกกูก็นึกว่าตามมุกไม่ทันโธ่เอ้ยไม่บอกให้แม่มาขอ
โอ้ ไม่มีอะไรนี้ไม่มีอะไร
ตรงนี้ต้องมีไอ้เฮียวิ่งไม่ได้แล้วนี่มันกระสุน
ไอ้ยา ใช่ใช่
ชิบหายแล้ว กระสุนอะไรวะ
คือกระสุนนี่คือไม่ไม่ได้กระสุนจริงๆใช่ไหมคือกระสุนเฉยๆครับสวัสดีครับ เอ้ยตรงนี้มี
พี่เอกรอด้วยไปคนเดียวเดี๋ยวตายหรอก
เอ้ยตรงนี้มีเทพเจ้าสายฟ้า
อะไร
นั่นนั่นนั่นทอ
โอ้
อันนี้ท่อ
นี่ท่อ
เฮ้ยไซลินไซลิน
อ้าวผมมองอีกที่หนึ่งแต่กด E แม่งเก็บตรงพื้น
<laughs> เก็บแบบกว่าเอาเอากายลงมาก่อนเลย
เอ้ยเราเราโอ้ยพี่รักกูชิบหาย
<laughs> ปังชุบเลยปังชุบปังชุบ
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุบไอ้นั่นน่ะไม่ลงไม่ลง
มา จุ๊บ ออกไรออกไรไกลออกไร
งั้นสามสองหนึ่งพูดพร้อมกันนะ
อ่าโอเคโอเค
คนดูในคลิปเป็นพยานได้ว่าเราจะซื่อสัตย์ต่อกัน เดี๋ยวเดี๋ยวมีข้อแอ้งไกกระดาษใช่ไหม
ฮะเออซ้อนไกลกระดาษ
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงกระดาษ
ค้อน
อ้าว อ้าวผมชนะ
ไอ้
นี่กูออกกูออกก่อนกูยังชนะเลยโอ้โห ผมแม่งเก่งลงมาเลย
โอ้
ลงไอ้ ลงไปจ่าลงลงดิ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ลงไปดิเฮ้ยไม่ต้องกลัวความสูงจะทำให้เราเก่งกล้า
ผู้หมวด
พี่ ผู้หมวดอะไรผู้หมวดอะไร
ลงไปแล้ว
เอาลงด้วยกัน
อ้าวไม่มีอะไรโหกลัวไปได้
เอา เอา แม่งตะมันตื้นแค่นี้เอง
เออ อ่ะอ่ะอันนี้อันนี้อ่ะทีนี้อันนี้มาของชุมมา
อ้อมเลย
เฮ้ยดูเยอะหรอ
<laughs> อ้อมรูกูกลัว พี่คือมันลงไปมันเป็นเหมือนทางเดินแล้วมันมีลูกศรบอกทางด้วย
กายเมื่อกี้พี่ลงมาแล้วรอบนี้กายก็ลงดิเห็นปะ
นี่นี่ผมไม่ได้ลงตามพี่เหรอพี่พูดเหมือนผมยังอยู่ข้างบนเลย
กายลงลงไม่เดี๋ยวพี่ลงตามมาอ่ะ
เอาเอาเอา มั่นใจนะ
มั่นใจมั่นใจมั่นใจ
ทิ้งกันนี่ผมไม่เล่นมุกด้วยแล้วนะ
โอเค
เอ้ย เอ้ยเสียงเหี้ยอะไรกิน
อยู่ในแค่ตรงนี้ลง
ไหนไหน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่หลังกล้องหลังกล้อง
ในกล้องไหนกล้องไหนกล้องไหน
กล่องนี้กล่องนี้
ชิบหายทางตัน
ดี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 
มันตายแล้วเหรอ
ตีแม่งตีเอา มันตีไม่ได้ มันโดดนั่งโอเค
มึงมึงไม่ตาย
มานี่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  ตี ตีเอาเหรอเอาเหรอ
ดูเสียงกรี๊ดนี่คือกูตายตั้งนานแล้วไอ้สัส หยุดตีพี่ผมไปไม่ได้ว่ะ
โดดนั่งโดดนั่ง
สรุปให้โดดเลย
เฮ้ยโอ้ยโดดไกลไกล
ผมมีปืนอีควย
อ้าว
อ่า พี่เอาไงหนทางยังอีกยาวไกลครับ
กลัวอะไรอ่ะ
นำดิ
นำอยู่ใช่เหรอวะเนี่ย
<laughs>
เนี่ยประตูนี้อ่ะ
อ้าว
อ้าวโอเค
กดไม่บอกไม่กล่าว
อืม
เมื่อไหร่ฉันจะหลุดจากฝันร้ายนี่สักที
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ชิบหายอุ้ย
เมื่อไหร่จะผ่าน เอาไปเล่นมีท่ออีกแล้ว
you got morphine syringe มอร์ฟีนนี่ ไม่มีอะไร
นั่นมอร์แกนฟรีแมน
โอ้แม่ง เหมือนรู้ใจ
เอาลงลงเอา
พี่ลง ตอนนี้ตอนนี้ลังแบบนี้พี่ต้องลงไปไป
ทำไม ทำไมกลัว
นำดิ ลงไป
อ่ะทีนี้ช่วยช่วยตัดสินใจถ้าลงแล้วเอาหน้าหรือหลัง
ผมว่าหันไปทางนู้นหันทางที่ผมหันอะ
อ่าโอเค เฮ้ย โอ้ไหนวะ
ทำไมเสียงมันระทึกจังวะพี่
นั่นดิเฮ้ยพี่ได้กระสุน
อ้าว
shotgun มาว่ะโทษ
เอ้ยเอาไปให้ผมดิผมมี shotgun
ทำไมพี่รู้สึกว่า
รู้สึกว่าอะไร
อ๋อ กันพี่นี่ไงพี่ก็มีอ้าว
อ้าว อ้าวชิบหายเลย <laughs> จันปืนใส่กูด้วย
มันโยน <laughs> ประเด็นคือมันโยนให้ไม่ได้โอ้โหแม่ง
นำเดมี shotgun มี
แม่งทาง
shotgun นำเลยนำเลย
ทาง ทางมันแคบมากนะเว้ย
ทางสามแพร่ง
กาย กายเอาทางไหนก่อน
พี่เขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีผม
เอาไป
เดี๋ยวผมยืนรอตรงนี้แล้วกัน
เอ้ย
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้ยา
มานี่มานี่
ไอ้ยา
เอ้ย
อ้าวหลับเลยสัตว์ไงวะ
อ่ะยังไงสงสัยง่วง
<laughs> อ้าวไปไม่ได้
เอาเด็กอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยซิมอน
อ้าว ซีซีไอ้เหี้ย Simon อีกแล้วเหรอพี่
ชิบหาย Simon มันไงวะ
Simon มาจากไหนนี่
อุ้ยแล้วแม่งทางแคบเลยเนี่ย
นำเลยลูกพี่กระสุนผมมีประมาณแปดนัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนวะ เฮ้ยเจอแล้วบอกด้วย
ผมว่าทางนั้นแหละ ทางกลับแป๊บนึงพี่พี่
จริงเหรอโอ้ยโอ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่
กูชิบหายแล้วผมทิ้งพี่ไปผมขอโทษรู้สึกผิด
เฮ้ยพี่ว่าแม่งมาจากข้างหลังเราอ่ะ
เหรอวะไป
เออ
พี่รอผมด้วย
มานี่มานี่มานี่ พี่ว่าแม่งตรงนี้ชัวร์
ฮัลโหล
หรือเปล่าวะ เอาไม่ใช่เดินไปดักหน้าเราแล้วเหรอ
แม่งรู้ได้ไงว่าเราจะไปไหน เอากลายเป็นกูนำเฉยเลย
<laughs>
บูดจ้ะ ใส่ลิงตรงนี้ใส่ลิงหนึ่งอัน
พี่รู้สึกว่ามีแล้ว
ชิบหาย ไปพี่โก้
เลือด เอาทำไมกลายเป็นกูนำ
พี่มีลูกซอง
ลูกซองแต่พี่มีลูกโอ้โหเจอแล้วซิมอนซิมอนโอ้โห
โอ้ยจบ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 
เอายิงยิงไอ้ห่านี้ก่อนเราก่อน
โอ้เช็ดเช็ดเช็ดโอ้ motherfucker
โอ้ Simon ตำรวจล้อมไปหมดแล้ว
คุยเลย
เออ
Simon นี่
มอบตัวซะดีๆ
มัน มันคือตัวเอกเวลาเราเล่น chapter ปกติใช่ปะ
ใช่ใช่
แป๊บนึงพี่กระสุนกระสุนผมหมดผมก็เลยยืนเปลี่ยนปืนอยู่ตรงนี้แบบชิวๆไม่มีไม่มีสักปืนแล้วอะ
รู้สึกมันจะโดน ทำ จริงเหรอ
เออจริง
เอ้ยเฮ้ยมันเหลือ
เย็ดเค ให้ผมวิ่งไปบวกเลยไหม
เหลือกล็อกอยู่สามนัดว่ะ
ไอ้สัตว์ เราต้องเข้า
เหลือเลือดเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เลือดผมเนี่ยพี่ดูด้านขวาดิผมเหลือประมาณเจ็ดเจ็ดห้า
เออ เข้าเข้าไปบวกก็ได้แล้วเดี๋ยวบวกเสร็จแล้วเอาออกไปกับออกไปเก็บไซริน
โอเค
โอเคบวกครับพวก เอาบวกด้วย
โอ้ยทำไมมึงหันมามองกูอะอย่ามองอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แค่อย่าน้ำตาคิดถึงถ้าเธอไม่รักตีเข้าไปตีเข้าไปพ่อกูเรียนคงแปดไอ้สัส
ตี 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 เอ้ย
เย้ เย้
สุดยอด
That's right
มันสุดยอดไปเลย เอ้ย
พี่มอร์ฟีนมันบอกว่าเติมเลือดแต่ว่ามันอันตรายมันเป็นสารเสพติดใช่ไหมเอาผมฉีดแล้ว อ่ะ
เฮ้ยจะเห็นภาพหลอนไหมเนี่ย
อุ้ยหน้าเหมือนณเดชน์เลยอ่ะ
เป็นหอมหืดด้วยเปล่า
เออห่อผืดละ อีไซลิงอยู่ไหนกูกลับมาเก็บกูจะโดนไหมเนี่ย
นี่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 โอเค
เยี่ยม ไปต่อ
ไหนครับเราไม่มีกระสุนเหลือสักเม็ดหนึ่งนะตอนนี้ฮะ
ทำไงดีครับท่านผู้พันครับ
ท่านผู้ฟังด้วยนะครับผมตอนนี้จังหวะนี้พี่อภิชอตกำลังตะลุยไปถึงปัญหาของ Simon นะครับผม
Simon เขามีปัญหาครับอ้าวอุ้ยตกใจ
ด้าน ปัญหา หาด้านความรัก
เขาพยายามขอความรักจากตำรวจหนุ่มสองนายนี้ครับแต่ว่า
โอเค
ชิบหายนิยายเกย์
โอ้โห
เกย์มา
ตีมีกระสุนน่ะ
ผมตีตีได้มึงมึงเฮดแบงพ่อมึงดิสัตว์พ่อเป็นชาวล็อกเหรอเยอะ
อุ้ยตีไหวเปล่า ระวัง เออ
โอ้โห
เออ
step step footwork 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 footwork
เออ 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 เออ
ชิบหายแล้ว
เสียงเสียงร้อง
ทำไมลิ้นมึงยาวลิ้นมึงยาวจังวะอืออือโอ้ยดูกางเกงอนาถาเห็นควยเป็นลำเลยสัตว์
ร้องทำไม ทำไมเหมือนตีโดนกายตลอดเวลาวะ
ผมก็รู้สึกอย่างนั้นพี่รู้สึกเจ็บหลัง
ไอ้ตีดัง ตีดังปัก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 นี่ไม่ไม่ไม่ได้ตีโดนมอนเลย
ปักนี่เป็นหมา
นั่นปัก
นั่นก็ปักไงก็ปักไง
อ้าวอ้าวเหรอเฮ้ยกระสุนอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยชิบหายแล้วมัวแต่มองว่าอะไรแดงๆวะ นายพลไม่เป็นไร
โอเค reload ค่ะ
ผมเป็นตัวแทงให้เองครับผมนายพล
ถ้อยทีถ้อยอาศัย
โอ๊ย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 เสียงอะไร
เฮ้ย ทำไมมันตื่นเต้นงี้วะ
รูข้างบนนี้ปิดครับ ฮัลโหล โอ้ยไอ้อุ้ยอย่าเคาะพื้นตกใจ
โอ้ย
โคตรตกใจเลย
อุ้ยมีทางขึ้น
บันได ผมนำเองครับนายพล
ไปนะครับ
จะเกิดอะไร จะรักจะปะอ้าวทางตันอุ้ยอุ้ยตกใจหันมาเจอพี่เอก
อ้าวเอ้ยนี่นี่นี่ ทางนี้ผู้กองผู้กองมาแล้วผู้กอง
มึงล็อกพ่อมึงไอ้สัตว์
ผม โอ้ยสุดยอดสุดยอด เปี้ยงไปเลยโอ้ยฮุกซ้ายฮุกขวา
มึงต่อยเหรอมึงต่อยตัดคุยอะไร
โอ้ยก็สอย สุดยอดไปเลย
แม่งมึงยืนเชียร์กูจะตายเหรอ ช่วยกันตีก็จบ
มันจะตีโดนหลังมันโดนปัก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 นี่ที่เป็นหมาย
ผู้กองอ้าวชิบหายเล่นเอง
อ้าว นั่นลีดีข้าวสาร
โอเค ไปทางไหนครับพวก
ข้างบนขึ้นเหรอ
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ยข้างบนนี่มันสีวิไลมาก
จริงมะ
เออ
ขึ้นไงอ๋อโดดนั่ง สีวิไลหน้าพี่เหรอครับเนี่ย ขี้เถ้าเยอะชิบหาย
เฮ้ยสีวิไลกว่าข้างล่างนี่ไหม
โอ้เนี่ยโคตรสีวิไล
โอ้ยแม่งทางยาวชิบหาย
Let it go Let it go ไม่ไม่
เอางี้เอางี้ เอางี้
ไปไปเอง
เดี๋ยว เอาเอาเอาหลังชนกันเอาหลังชนกันนะหลังชนกัน
โอเคผมเดินถอยหลังไปเรื่อยๆ
อ่าเอาทำไม พี่ต้องถอยหลังดิ
อ้าวชิบหายแล้วพี่ไม่เดินหน้า
เอา เอาโอเคเอาหลังชนกันหลังชนกัน
ไปเดินมองหน้าด้วยกันนี่แหละพี่ไป
โอเคไปเอาไม่มีอยู่แค่นี้
เราจะช่วยกันระวัง
<laughs> จะกลัวทำไม
อ้าว
ไม่มีอะไร
กระสุนกระสุนกระสุนนี่ไงกระสุนโอ้โหอยู่ตรงพี่
ไหนวะ อ้าว พี่มองไม่เห็นไฟฉายแม่งสว่างจัดโอ้โหโอ้โหโอ้โหไกลไกลไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยโซดากะ
ไกลมาไล่พี่
อันนึงพี่ reload ไม่ได้อ่ะ
ไกลช่วยพี่ด้วย
อันนึงไม่นึงมันมันไม่มันมองพี่อยู่
อีกแล้วโอ้โหสุดยอด สุดยอด
มันมองพี่มันมองพี่ไม่มองผมเลย
อืม
อีเหี้ยอย่างกับโซดากะ
ตาดาโกะไม่ใช่หรอวะ
อ๋อเหรอ โซดากะนี่ตัวอะไรวะ อ๋อผมจำสลับกับมาโด
ไอ้ที่มันใส่กับเหล้าอ่ะ
จำกับมาโดกะขอโทษ
ที่มันใส่กับเหล้าอ่ะ
อ้าวชิบหายเสียงเก็บกระสุนอย่างนี้รู้สึกปวดใจ บ้านใครวะไอ้เหี้ยพี่แป๊บนึงผมว่าทางตรงเมื่อกี้เรายังสำรวจไม่หมดครับ
แล้ว แล้วตรงไหนมันเป็นทางเมนหลักอ่ะ
เนี่ย เฮ้ยไซลิงไซลิงแป๊บนึง
เฮ้ยมันอยู่ห้องไหนแล้ววะโอ้รอกันบ้างดิกลัว
แป๊บนึงผมใช้ไซลิงแล้วผมเก็บ
เฮ้ยมีอีกมีอีกห้องหนึ่งตรงนี้มีอะไร
เจอผีอีกกูจะวิ่งไปช่วยทันไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยแล้วทุบอะไรตกใจนึกว่าทุบผี
ไม่มีว่ะ ทุกพลภาพ
ฮะ
นี่ อ่าทางนี้โอเค
ไปไป ตามครับ
อันนี้จะมีทางแยกซ้ายกับขวาเรื่องอะไรขวาอะไรซ้ายดีป่ะ
เอาแล้วไปถามถามกูทำไมเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้มันเป็น
เฮ้ยโอ้ยพี่พี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยเสียงกู
เฮ้ยเสียงใครมันแฮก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 
เสียงใครหอบ เสียงไอ้เฮียนี้เปล่า
ใครแฟบวะ
เสียงแบบจะเสร็จแล้วอ่ะอุ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ย
พี่ช่วยผมดิ พี่ช่วยผม
สุดยอด
พี่ ใจสั่นเลยเกีย
สุดยอดอ่ะโอ้ยเป็นภาพที่สวยงามมากกายคนที่มองดูจากข้างบนนี้เป็นภาพที่สวยงามมากกาย
อุ้ย ภาพเฮียที่สุดตั้งแต่เล่นเกมมา
ร้องเอือเลย
โอ้
โอ้ย
เฮียรู้รู้สึกหอบถึงชีวิตจริงพี่
โอ้ย ช่วยยิง
รอรอให้หายเหนื่อยก่อนค่อยเดินต่อได้ไหม
ช่วยยิงแทบไม่ทัน
พี่เห็นเลือดผมไหมผมเหลือสิบ ผมรู้ว่าเสียงหอบใครเสียงหอบกูนี่แหละ
ยอด
อ่าบายครับ
โอ้ย
อ่า
Holy shit!